เทียนไขเปรียบดังชีวิต ตัวแทนประกันชีวิตใช้พลังของแสงสว่าง เปิดใจเพื่อนรักให้เห็นคุณค่าของการวางแผนอนาคต ผมมีนัดกับเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่บ้านเขาตอนค่ำวันหนึ่ง โดยใช้แนวคิดเทียนไขในการนำเสนอขาย ผมต้องประหลาดใจกับสิ่งที่เขาพูดกับผม ขอโทษนะเพื่อน เราอย่าคุยเรื่องประกันกันเลย ดังนั้นเรานั่งคุยกันเรื่องอื่นๆไปสัก 15 นาที ได้ยินเสียงภรรยาเรียกหาเขาดังมาจากในครัว ในระหว่างที่เขาช่วยภรรยาเตรียมอาหารและเครื่องดื่มในครัวนั้นน่ะนะผมเดินย่องไปที่สวิตช์ตัดไฟฟ้าใต้บันไดบ้านเขา แล้วปิดสวิตช์เมนทำให้ไฟฟ้าทั้งบ้านดับ ภายในบ้านตกอยู่ในความมืด ผมได้ยินเสียงลูกๆเขาร้องเสียงดัง ทันใดนั้นผมหยิบเทียนไขออกมาจากกระเป๋า3 เล่มแล้วจุด ผมเดินถือไปให้เพื่อนผม2 เล่ม และบอกให้เขาแบ่งให้ภรรยาเขา1 เล่ม อีกเล่มให้เขาเอาไปให้ลูกที่กำลังร้องลั่น หลังจากนั้นผมก็เป่าเทียนแท่งที่ผมถืออยู่ให้ดับแล้วก็จุดขึ้นมาใหม่ ผมมองหน้าเพื่อนรักและพูดว่า นายรู้ไหมว่า นายเองเปรียบเสมือนเทียนไขของครอบครัวนาย นายเป็นผู้จุดประกายแสงไฟที่ส่องสว่างให้กับชีวิตพวกเขา ใครจะมาเป็นแสงสว่างส่องชีวิตให้กับเขาได้ล่ะ หากนายต้องจากไป ใครจะเป็นผู้จัดการหาอาหารที่อยู่อาศัยเสื้อผ้าถ้าไม่มีนายอยู่แล้ว นายดุจดังเทียนไขที่จัดหาทุกสิ่งทุกอย่างให้กับครอบครัว แม้แสงเทียนไม่สามารถเปรียบได้ดังแสงไฟฟ้า แต่อย่างน้อยก็ยังให้แสงสว่างท่ามกลางความมืด พวกเราก็คงคิดถึงเทียนไขและเห็นคุณค่าของมัน ก็ตอนเฉพาะที่ไฟฟ้าดับเท่านั้นแหละ นี่นายตัวแทน <laughs> เวลาไปไหนๆเนี่ย นายพกเทียนไขใส่กระเป๋าตลอดหรือ เพื่อนรักผมถาม ใช่ เพราะมันเป็นงานของฉัน ที่จะต้องจัดหาแสงสว่างให้กับทุกครอบครัวเหมือนกับครอบครัวของนายนี่ไงล่ะ ผมตอบ เขาไม่ถามอะไรผมอีก และลงท้ายด้วยการเซ็นใบสมัคร หลังจากนั้นผมก็เดินไปใต้บันได เปิดสวิตช์ไฟฟ้าและบอกกับเพื่อนรักผมว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นายไม่ต้องกังวลว่าพวกเขาจะถูกทิ้งให้อยู่ในความมืดมิดอีกต่อไปแล้ว เทียนไขใช้ชีวิต วางแผนวันนี้เพื่อพรุ่งนี้ ประกันชีวิตคือแสงสว่างในความมืดมิดนะครับ ชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ